สวัสดีค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ จะตรงกับ Case Study ในหนังสือหน้า สี่ร้อยหก ค่ะ โดยมีรายละเอียดรายการค้าคือ จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน สี่หมื่น บาท หักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ ห้าร้อย บาท และหักประกันสังคมไว้ สองร้อย บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้า จากรายการค้าดังกล่าวจะเป็นการบันทึกบัญชีจ่ายเงินเดือนเป็นเงินสดนะคะ เราจะบันทึกรายการค้าในระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ เราจะเข้ามาที่โปรแกรม SmartBiz Accounting นะคะ แล้วก็เลือกมาที่ระบบบัญชีแยกประเภท แล้วก็คลิกที่ Workflow แล้วก็คลิกที่ลงรายวันหรือ Voucher นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว โปรแกรมก็จะแสดงชื่อสาขาแล้วก็ชื่อสำนัก เอ่อ ชื่อรหัสสาขานะคะ แล้วก็สมุดรายวัน เราจะใช้เป็นสมุดรายวันจ่ายนะคะ คลิกที่โอเคค่ะ แล้วก็กดเพิ่มหรือ เอฟ สาม นะคะ วันที่ลงบัญชีจะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าสี่ นะคะ มาที่รายละเอียด เราจะใส่รายละเอียดไปว่าจ่ายเงินเดือนพนักงานนะคะ เป็นเงินสดจ่ายเงินเดือนพนักงานจะขอเพิ่มเป็น ศูนย์หนึ่งทับห้าสี่ นะคะ แล้วก็จะลงมาบันทึกบัญชีเลยนะคะ โดยจะเดบิตบัญชีเงินเดือนเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ จำนวน สี่หมื่น บาทนะคะ แล้วก็เครดิต ภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายนะคะ ภาษี ห้าร้อยบาท แล้วก็เครดิตเงินประกันสังคม เป็นเงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ สองร้อยบาท แล้วก็เครดิตเงินสดนะคะ อันนี้เป็นบัญชีสุดท้ายที่จะบันทึกนะคะ เราจะใช้วิธีกด เอฟ สอง นะคะ เพื่อให้ยอดเดบิตกับเครดิตสมดุลกันนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณผลต่างระหว่างฝั่งเดบิตกับเครดิตนะคะ ใส่ช่องนี้เลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกดบันทึกนะคะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่นะคะ เรากด yes นะคะ เสร็จแล้วก็จะกดออกนะคะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกการแก้ไขหรือไม่นะคะ เรากด yes ค่ะ กดออกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็กด cancel ค่ะสำหรับการบันทึกรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ